กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย พ้อกันวันจันทร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ 2568 พี่น้อง มื้อนี้กะครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง ทางโซนจังหวัดสุรินทร์ เมื่อคืนกะฝนโปรยๆ พี่น้อง มา มื้อนี้ป้อหน่อยจะพาพี่น้องมาอัปเดตราคาข้าวเปลือกเจ้านาปรัง ข้าวเกี่ยวสดพี่น้อง ว่าราคามีราคาใดแน่ กะข้าวหอมมะลิ ข้าวใหม่ปี 67/68 ว่าราคาจะเป็นจังใดพี่น้อง แล้วกะมีข้าวหอมปทุมธานี แล้วกะข้าวเหนียว กข 6 มารายงานประจำมื้อนี้พี่น้อง ว่ามีราคาใดแน่ ช่วงนี้กะราคาข้าวกะถือว่าจังใดล่ะพี่น้อง ราคายังคงที่ มีบางจังหวัดปรับลดลง กะเป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนากันสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้อง ป้อหน่อยก็เป็นกำลังใจให้ ช่วงนี้กะวิงวอนให้ภาครัฐพยุงราคาข้าวเจ้านาปรังให้มันสูงกว่านี้พี่น้อง เพราะว่ามาตรการที่เพิ่นออกมาสามข้อน่ะ มันซ่อยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา หรือไผได้ผลประโยชน์กันแน่พี่น้อง พี่น้องว่าจังใดพี่น้องก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้อง เอ้า บ่ต้องเว้าหลายยายห่าง ไปรับชมรับฟังกันราคาข้าวเจ้านาปรังเกี่ยวสด แล้วก็ข้าวเจ้าหอมมะลิ ข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน 15% มีราคาจังหวัดใดปรับขึ้นแน่ จังหวัดใดแน่ปรับลดลงแน่พี่น้อง ไป บ่ต้องเว้าหลายยายห่าง ไปรับชมรับฟังกันพี่น้อง ไป มาเข้าเรื่องกันเลยพี่น้อง มื้อนี้ป้อหน่อยจะพาพี่น้องมารายงานราคาข้าวเปลือก บ่ว่าจะเป็นข้าวเปลือกเจ้านาปรัง ข้าวเกี่ยวสดพี่น้อง มื้อนี้กะมีราคาคงที่ และกะปรับลดอยู่สองจังหวัดพี่น้อง และกะข้าวเจ้าหอมมะลิ ข้าวนาปี ปี 67/68 ข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน 15% แล้วก็ข้าวเหนียว กข 6 คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้มาบ่ต้องเว้าหลายยายห่างพี่น้อง ข้าวเจ้านาปรัง ข้าวเกี่ยวสด จังหวัดที่ปรับลดลงมื้อนี้ก็คือลพบุรี เพิ่นก็รับซื้ออยู่ 6,800 ถึง 7,200 บาทต่อตันพี่น้อง อยุธยามื้อนี้ก็ปรับลดลง รับซื้อที่ 7,000 ถึง 7,400 บาทต่อตัน นี่เป็นราคากลางเด้อพี่น้อง กรุงเทพมหานครราคาคงที่ที่ 7,000 ถึง 7,500 บาทต่อตัน กาญจนบุรีมื้อนี้ราคาอยู่ 7,200 ถึง 7,600 บาทต่อตัน ฉะเชิงเทรากะราคาคงที่ 7,000 ถึง 7,400 บาทต่อตัน ชัยนาทมื้อนี้ราคาคงที่ที่ 6,800 ถึง 7,200 บาทต่อตันพี่น้อง นครนายกมื้อนี้ก็คือเก่าพี่น้อง ราคาอยู่ที่ 7,000 ถึง 7,500 บาทต่อตัน นนทบุรีมื้อนี้ราคาคงที่ 7,100 ถึง 7,500 บาทต่อตัน นครปฐมมื้อนี้ราคาคงที่ที่ 7,200 ถึง 7,600 บาทต่อตัน ปทุมธานีก็คือกันพี่น้อง ราคายังคงที่ที่ 7,000 ถึง 7,500 บาทต่อตัน เพชรบุรีมื้อนี้ราคา 7,100 ถึง 7,500 บาทต่อตัน ราคายังคงที่พี่น้อง สิงห์บุรีมื้อนี้ก็ราคาเดิมอยู่ที่ 7,300 ถึง 7,700 บาทต่อตัน สุพรรณบุรีก็ราคาคงที่ที่ 7,100 ถึง 7,500 บาทต่อตัน ส่วนราชบุรีมื้อนี้ราคาอยู่ที่ 7,100 ถึง 7,500 บาทต่อตัน พิจิตรมื้อนี้ราคาอยู่ที่ 6,900 ถึง 7,300 บาทต่อตัน นครสวรรค์มื้อนี้ราคา 7,200 ถึง 6,000 ถึง 7,600 บาทต่อตันพี่น้อง พิษณุโลกมื้อนี้ก็คือเก่าพี่น้อง ราคาอยู่ที่ 7,000 ถึง 7,400 บาทต่อตัน เพชรบูรณ์ราคา 6,800 ถึง 7,200 บาทต่อตัน จังหวัดอุตรดิตถ์มื้อนี้ราคาคงที่ที่ 7,000 ถึง 7,400 บาทต่อตัน ส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชราคา 6,900 ถึง 7,300 บาทต่อตันพี่น้อง ราคากลางข้าวเปลือกเจ้านาปรัง ราคาจากสมาคมโรงสีข้าวแห่งประเทศไทย ประจำวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2568 พี่น้อง ราคาต่ำสุดอยู่ที่ 6,800 บาทต่อตัน สูงสุดอยู่ที่ 7,600 บาทต่อตัน สำหรับมื้อนี้พี่น้อง มา ไปต่อกันแบบยาวๆ ข้าวเจ้านาปี ข้าวหอมมะลิ ปี 67/68 ความชื้นบ่เกิน 15 เปอร์เซ็นต์ บุรีรัมย์ราคารับซื้อคงที่ที่ 15,400 ถึง 15,800 บาทต่อตัน นครราชสีมา 15,500 ถึง 16,000 บาทต่อตัน ร้อยเอ็ดก็คือเก่าพี่น้อง ราคา 15,000 ถึง 16,000 บาทต่อตัน ขอนแก่นมื้อนี้ราคา 15,000 ถึง 15,800 บาทต่อตัน ยโสธรราคาคงที่ 15,000 ถึง 16,500 บาทต่อตัน อุดรธานีราคา 15,000 ถึง 15,500 บาทต่อตัน ส่วนอุบลราชธานีปรับลดลง มื้อนี้เหลืออยู่ที่ 16,000 บาทต่อตัน ส่วนศรีสะเกษราคาคงที่ 15,000 ถึง 16,500 บาทต่อตัน ส่วนสุรินทร์ราคาอยู่ 15,000 ถึง 16,000 บาทต่อตัน นี่เป็นราคาของข้าวเปลือกหอมมะลิ ข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน 15 เปอร์เซ็นต์ ข้าวใหม่ปี 67/68 พี่น้อง มาต่อที่ข้าวเหนียว กข 6 มื้อนี้ ขอนแก่นรับซื้อ 12,900 ถึง 13,600 บาท ราคาคงที่ อุดรธานีรับซื้อ 13,000 ถึง 13,300 บาทต่อตัน ราคาคงที่ ส่วนข้าวเปลือกหอมปทุมมื้อนี้ราคาคงที่ สิงห์บุรีรับซื้อ 12,400 บาทต่อตัน ชัยนาทรับซื้อ 12,000 ถึง 12,500 บาทต่อตัน ส่วนกรุงเทพมหานครรับซื้อ 11,900 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเหนียวสันป่าตองเชียงใหม่มื้อนี้ราคาคงที่ 13,000 ถึง 14,000 บาทต่อตัน ข้าวแห้งเด้อพี่น้อง ข้อมูลที่พ่อหน่อยรายงานมานั่นก็เป็นราคากลางจากสมาคมโรงสีข้าวแห่งประเทศไทยพี่น้อง เอา ช่วงนี้ก็พ่อหน่อยก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรที่กำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวเจ้านาปรังอยู่ ก็ขอให้ภาครัฐพยุงราคาข้าวให้มันสูงกว่านี้ พอให้พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาลืมตาอ้าปากปลดหนี้ปลดสินได้ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องเอฟซีสู่ผู้สู่คนสุขภาพร่างกายแข็งแรง บ่เจ็บบ่จน ร่ำรวยเงินทองกันสู่ผู้สู่คน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย